เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประภาวลิน ท่านผู้อำนวยการเบญจภาพลอยวิเลิศ ดิฉันนางสาวลัขณา ลัดเหลา ครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขอรายงานการสอนออนไลน์ในสัปดาห์ที่ 11 ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 กันยายน 2564 ดังนี้ค่ะ ในสัปดาห์นี้ วิชาภาษาไทยสอนเรื่องคำควบกล้ำแท้ คำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำในชีวิตประจำวัน พาฝึกอ่านและสะกดคำควบกล้ำ ให้นักเรียนหาคำควบกล้ำมาเขียนตามหัวข้อที่กำหนดพร้อมคัดลายมือ ให้นักเรียนอัดคลิปรีวิวการสอนการอ่านคำควบกล้ำส่ง
แปรง แปรงฟัน กลั่นแกล้ง แตงกวา
วิชาคณิตศาสตร์ สอนเรื่องหน่วยการวัดเป็นเซนติเมตร พร้อมบันทึกผลลงสมุดจากโจทย์ที่กำหนดให้ และสอนเรื่องการเปรียบเทียบความยาว พร้อมฝึกทำแบบฝึกหัด วิชาภาษาอังกฤษ สอนเรื่อง Know about me สอนเรื่อง What are you และเรื่อง My job พร้อมทำแบบฝึกหัด วิชาวิทยาศาสตร์ สอนเรื่องสมบัติของวัสดุที่ผสมกัน พร้อมให้ทำการทดลองส่ง วิชาสุขศึกษา สอนเรื่องอวัยวะภายใน ตับ และทำแบบฝึกหัดส่ง วิชาศิลปะ สอนเรื่องพื้นฐานการปั้นดินน้ำมัน และให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานส่งตามจินตนาการ วิชาคอมพิวเตอร์ สอนเรื่องการแก้ปัญหาแบบมีลำดับขั้น แล้วเล่นเกมพร้อมทำแบบฝึกหัด วิชาสังคม วิชาประวัติศาสตร์ วิชาการงานอาชีพ จะเป็นคุณครูนัทเป็นผู้รับผิดชอบ สำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูแอนขอจบการรายงานการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ